สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็รายการข่าวทะลุไมค์ ยามเช้าครับ ว่ากันตั้งแต่ 5:30 วันนี้วันสิ้นเดือนครับวันสิ้นเดือนของเดือนเมษายนแล้ว ตรงกับวันที่30เมษายนพุทธศักราช2565 บุญรวีก็มานั่งกระปุกลุกอยู่ตรงนี้นะครับ ข่าวคราววันนี้ท่านผู้ชม เท่าที่ดูเนี่ยสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องข่าวคราวสารพัดสารเพก็เป็นเรื่องของสังคมลมโชย แต่เรื่องของการบ้านการเมืองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่เตรียมพร้อมในการที่จะลงสนามเลือกตั้ง แต่ละพรรคก็คุยทับรับแหลกครับ ว่าเฮ้ยพรรคกูจะได้เท่านั้นพรรคกูจะแลนสไลด์พรรคกูจะได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคกูจะต้องได้อันดับหนึ่งมีตัวดีๆนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปบางทีพี่น้องประชาชนก็เบื่อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสื่อมวลชนลืมครับ ลืมคนส่วนใหญ่ของประเทศที่กำลังทุกข์ยากอยู่ในเวลานี้ เขามีความทุกข์ เขามีความระทม เขามีความขมขื่นกับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดนี้ เขามองไม่เห็นอนาคตทั้งลูกหลานทั้งตัวครอบครัวเองว่าจะอยู่จะกินกันยังไง จะเดินหน้าชีวิตยังไงจะเดินหน้าอนาคตอย่างไร นี่เป็นเรื่องสำคัญกว่า เป็นเรื่องสำคัญกว่าพรรคการเมือง เวลานี้ก็ไม่ได้มองครับไม่ได้ออกเยี่ยมเยียนประชาชนเพียงแต่ว่า คุณมีโครงการอะไรคุณมีนโยบายอะไรในภายภาคหน้า ผมเลยตั้งบอกว่าไอ้นี่มันศาลาโกหกแล้วคุณทำได้ไหมล่ะ คุณออกคำหวานให้คนนี่เพ้อคลั่งผมถึงบอกประชาธิปไตย1นาทีไง หมายความว่าไงประชาธิปไตย1นาทีคือ1นาทีจบกันนะ จบกัน เวลาคุณไปกาบัตรเลือกตั้งเดินเข้าไป1นาที ฉะนั้นมันต้องคิดให้ดีไอ้1นาทีเนี่ย มันไม่ใช่ประชาธิปไตย1นาทีมันเป็นประชาธิปไตยทั้งชีวิตของคน ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปาก วันนี้วันสิ้นเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ย รัฐบาลเขาขู่ไว้เลย เขาบอกว่า จะเลิกอุ้มดีเซลน้ำมันดีเซล นะมาตรการเนี่ย เขาทำจนถึงวันนี้คือวันที่30แล้ววันพรุ่งนี้1พฤษภา เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะปล่อยให้ดีเซลลอยตัว หลายฝ่าย ก็ร้องระงององแง บอกว่า ถึงยังไงก็ไม่ควรจะไม่เกิน30 บาท ต่อลิตรแต่ถ้าเกิน30 บาท สินค้าทุกอย่างมันจะขึ้นราคา พากันเหมือนกับเดินพาเหรดขึ้นราคากันไปหมด เพราะต้นทุนมันอยู่ที่น้ำมันอย่างที่เรารู้กันอยู่ และที่สำคัญนะ ผมถึงบอกว่ารัฐมนตรีไม่มีฝีมือก็ต้องเอาออกปรับออกแล้วเอาคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่ ไม่ได้มีฝีมือไม่ได้ฟังความทุกข์ประชาชนไม่ได้มีวิธีบริหารจัดการ มันสำคัญนะ การบริหารจัดการเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญว่าคุณมีความคิดความอ่านที่จะเดินหน้าไปยังไง ไม่ใช่ทำงานแบบรูทีนอย่างที่ผมบอกรูทีนนะเอาส้นตีนทำงานแบบรูทีน ทำงานแบบรูทีนก็ใครก็ทำได้ ใครก็ทำได้แต่ทำมันต้องคิดข้างหน้าคิดไปข้างหน้าว่า อนาคตข้างหน้าอีก3 เดือนข้างหน้าอีก2 เดือนข้างหน้าอีก1 เดือนข้างหน้าหรืออีกครึ่งปีข้างหน้า พี่น้องประชาชนจะกินอยู่กันยังไง จะกินอยู่กันยังไง ราคาจริงๆเนี่ยเขากำหนดไว้25 บาทดีเซลนะครับ25 บาท มันถึงจะทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคอยู่ในราคาขณะนี้ แต่ถ้าขึ้นเกิน30 บาทเป็น31 บาทสมมุตินะเป็น31 บาทไม่ต้องสมมุติว่าเรื่องจริงมันมาแน่ๆนรกถามหาแน่ๆค่าขนส่งมันจะขึ้นทันทีอีกประมาณสัก 3% ค่าขนส่งในปัจจุบันดีเซลเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ25 บาท ก็ทำให้เขาพอมีกำไรบ้าง ต่อลิตรนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นเกิน30 บาทต่อลิตร ท่านทราบไหมว่าค่าขนส่งมันจะขึ้นยังไง ค่าขนส่งมันจะขึ้นไป 24% มาม่าเนี่ยซึ่งเป็นอาหารขวัญใจคนจน ไม่มีอะไรเราก็ต้องกินมาม่า เพราะใส่น้ำร้อนแล้วกินง่าย แล้วราคาไม่แพง ขนาดสินค้าราคาไม่แพงแม่งยังขึ้นไปอีก50 สตางค์ยังขึ้นไปอีกห่อละบาท นี่คือเรื่องจริงบางแห่งที่ไกลปืนเที่ยงอยู่ต่างจังหวัด มันจะมีราคาสูงกว่านี้นี่คือสินค้าอุปโภคบริโภคที่มันปรับราคา และที่น่าเป็นห่วงที่สุดผมพูดมา 2-3 วันแล้ว ผมไม่เห็นสื่ออะไรที่เอามาพาดหัวและ เอามา เพื่อให้ สะท้อนให้รัฐบาลได้เห็นว่านี่คือความทุกข์ของประชาชน ทุกวันนี้เล่นแต่ข่าวแตงโมเข้าแตงโมข่าวแตงโมข่าวแตงโมไม่รู้ตายด้วยฆาตกรรมหรือว่าตายด้วย ตกเรือตาย เล่นเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ข้าวของราคาถูกลงหรอกครับมันทำให้คนเนี่ย สนใจ มันทำให้คนสนใจว่าตกลงน้องเขาตายด้วยอะไร ก็แค่นั้นเองแต่ตายไปแล้วเนี่ยถามว่าสงสารไหมสงสารมันควรไหมดาราที่มีชื่อเสียงดาราที่มีความสามารถอย่างน้องแตงโม มันไม่ควรที่จะจบชีวิตง่ายๆแบบนี้หรอกครับ แต่เวลานี้มานั่งถกเถียงกันให้ใครฆ่าแตงโมฆาตกรรมหรือเปล่าหรือว่าตกเรือเองนั่งเถียงกันอยู่เท่านี้ผมพูดถึงประเด็นข่าวใหญ่ แต่ประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นคือความเป็นอยู่ความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนที่คุณรู้สึกรู้สากันบ้างไหมไอ้พวกสื่อมวลชนทั้งหลาย มันจะทำให้รัฐบาลเนี่ย เกิดความรู้สึก เพราะรัฐบาลมีความรู้สึกช้านะ เหมือนกับตายด้าน จะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย พี่น้องประชาชนเขาทุกข์ยากเว้ย พี่น้องประชาชนเขาไม่มีจะกิน ไม่มีข้าวกรอกหม้อเว้ย และที่สำคัญก็คือไม่มีปุ๋ยที่จะทำนา มันต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อเพิ่มผลผลิต แต่เวลานี้เอกชนเนี่ย แทบจะไม่กล้าสั่งซื้อปุ๋ยเข้ามาเพราะสั่งซื้อเข้ามาแล้วมันขายไม่ได้ พี่น้องชาวนาก็ไปซื้อปุ๋ยแพงทั้งที่รู้ว่ากระสอบละ600-700 บาทขึ้นไปกระสอบละ1,000 กว่าบาทเนี่ย คือมันขาดทุนตั้งแต่ในมุ้งแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้ตื่นแล้ว มันนอนฝันฝันไม่ได้แล้วฝันมันก็ฝันเป็นขาดทุนแล้วใครจะซื้อล่ะ เมื่อไม่มีใครซื้อ มันก็ต้องหยุดทำนาเพราะทำแล้วมันก็ขาดทุน ไปกู้หนี้ยืมสินก็ยิ่งเพิ่มหนี้เพิ่มสิน ก็ยิ่งเพิ่มหนี้เพิ่มสินหนี้สินครัวเรือนมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งขยันยิ่งทำมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แล้วเขาจะทำไปทำไมล่ะครับ รัฐบาลเห็นไหม รัฐบาลมีความรู้สึกไหม รัฐบาลเข้าใจไหมว่าความรู้สึก ของกระดูกสันหลังของชาติของพี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไง ผมพูดประเด็นนี้เพื่อจะจูงให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นว่าถ้าเอกชนเขาไม่สั่งมา เขาสั่งมาขายไม่ได้ และเรากำลังเข้าไปสู่โมเดล ที่เป็นโมเดลที่ทุกข์ยากแบบเดียวกับศรีลังกา แบบเดียวกับศรีลังกาคือไม่มีเงินตราต่างประเทศเข้าไปซื้อสินค้าซื้อหยูกซื้อยาจ่ายค่า น้ำมันดีเซลจ่ายค่าไฟฟ้าจ่ายค่าน้ำมันดีเซลเพื่อเอามาผลิตเป็นไฟฟ้าหรือจ่ายค่าปุ๋ยที่สั่งเข้ามาจากต่างประเทศเพราะรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้คิดเรื่องใหญ่คือเรื่องของพี่น้องชาวไร่ชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของประเทศเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ถ้าไม่มีเงินตราแบบ ไม่มีเงินตราต่างประเทศ แบบเดียวกับศรีลังกาเนี่ย มันเจ๊งบงเลยนะครับ เวลานี้ดูแล้วเงินหมดคลังก็กำลังจะกู้อีกแล้วไง กำลังจะกู้อีกแล้วไง และเรากำลังจะขาดเงินตราต่างประเทศคล้ายๆชะตากรรมแบบเดียวกับศรีลังกา ศรีลังกามีประชากร 22 ล้านคน มีเงินกินข้าวได้แค่มื้อเดียวครับท่านผู้ชม มีเงินกินข้าวได้แค่มื้อเดียว นี่เป็นชีวิตที่น่าเห็นใจที่สุดนะครับ ว่ามีชีวิตที่ลำบากที่สุด วันหนึ่งคนเรามันต้องกินข้าวสามมื้อ กินข้าวสามมื้อ แต่คนศรีลังกานี่กินข้าวมื้อเดียวครับ ผมดูจากข่าววันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึง ให้ท่านเห็นภาพ เราไม่อยากจะไปถึงขนาดนั้น แต่เราเห็นประเทศศรีลังกาแล้วที่เขาบริหารแบบประเทศไทยเนี่ย มันถึงเวลาที่จะไปอย่างนั้นจริงๆไฟดับ 13 ชั่วโมงเพราะไม่มีเงินตราต่างประเทศจะซื้อน้ำมันดีเซลเข้ามาปั่นไฟ มันเป็นวิกฤตที่ศรีลังกา เป็นวิกฤตที่เขาบอกว่าเขาต้องกินข้าวแค่ครึ่งมื้อครับ หรือกินข้าวแค่มื้อเดียวในวันหนึ่ง ครัวเรือนทั่วประเทศของศรีลังกากำลังรับผลกระทบจากวิกฤตอันเลวร้ายที่สุดในรอบหลายปี ที่ดันให้สินค้าจำเป็นราคาสูงจนเกิดการขาดแคลนไปเสียทุกอย่าง ตั้งแต่อาหารไปจนถึงน้ำมัน สื่อที่ศรีลังกาเขาไปสัมภาษณ์ ชาวบ้านที่ศรีลังกา ซึ่ง เขาก็บอกว่า เขาเดินไปหาของชำ เพื่อไปให้กับครอบครัว5 คนในจำนวนนี้มีลูกวัยเรียน2 คนทั้งหมดอยู่ด้วยเงินเดือนเพียง 5,800 บาท แต่ถ้าเป็นเงินศรีลังกาก็คือ 50,000 รูปี เป็นเงินไทยก็คือ 5,800 บาท 5,800 บาทแต่ใช้กัน5 คนในครอบครัวครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้ คนที่ศรีลังกาเขาก็บ่นแบบเดียวกับคนไทย บอกว่าของขึ้นราคาอีกแล้ว ผมคงซื้อได้ไม่มาก เรากินได้แค่ครึ่งหนึ่งของ การที่เคยกิน กินได้แค่ครึ่งหนึ่ง จากที่เคยกิน คนขับรถวัย 43 ผู้ที่ทำงานที่เมืองหลวงของศรีลังกา เมืองหลวงที่ศรีลังกาชื่อคอลัมโบ เศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเขาอยู่จากห่างจากบ้านไปประมาณ 40 กิโลเมตรก็โอดครวญ การเงินที่อ่อนแอของรัฐบาลชุดก่อนๆ การลดภาษีในเวลาที่ไม่เหมาะสมและการระบาดของโควิด -19 ทำลายอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นี่คล้ายๆกับ ประเทศข้างประเทศลาว คล้ายๆกันกับประเทศ กลาแลนด์ครับ แล้วเขาบอกว่าไง มันทำลายการท่องเที่ยวเหมือนกับเราอะโควิดทำลายการท่องเที่ยวเข้าใจตรงนี้ นะ การที่จะสร้างเงินสร้างทองมันเสียหายมากมายและเสียหายหนักให้กับเศรษฐกิจของศรีลังกา จนนับถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เชื่อไหม คนศรีลังกาเขารู้ว่าเงินทุนสำรอง เกี่ยวกับเงินตราต่างประเทศ เหลือเพียง 2,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่เวลาที่เหลือไปจนถึงสิ้นปี ศรีลังกาต้องใช้หนี้อีกราว 4,000 ล้านดอลลาร์ เหมือนกับเราต้องใช้หนี้ ยังไม่พูดถึงแค่ดอกเบี้ย วินาทีละเท่าไหร่1 ชั่วโมงเท่าไหร่ วันละกี่ล้านล้านครับวันละกี่ล้าน ที่ต้องชำระดอกเบี้ย ที่กู้เขามาเป็น10 ล้านล้านเหมือนกัน เหมือนกันครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ศรีลังกา เหตุผลของความขาดแคลนไม่ใช่ขาดสินค้าบริโภคใดๆแต่เป็นการขาดเงินดอลลาร์ เป็นการขาดเงินตราต่างประเทศคือเงินดอลลาร์ ที่จะซื้อสินค้า เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากต่างประเทศอย่างเช่นหยูกยาใช่ไหม ยาเราต้องสั่งจากต่างประเทศ เพราะมันเป็นยาที่จำเป็น นี่คือเวชภัณฑ์ทางยา นะน้ำมันนี่แน่นอน เขาก็ต้องต่างประเทศของเรา ส่วนหนึ่งสั่งมาต่างประเทศส่วนหนึ่งเราผลิตเอง แต่เรามีบ่อน้ำมันของเราเองแต่ไม่ใช่ของคนไทย มันเป็นของกลุ่มทุนทั้งหลายเพราะรัฐบาลก่อนๆได้มีการแปรรูปไปหมดแล้ว เมื่อแปรรูปออกไป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปตท.หรือที่ไหนก็แล้วแต่หลุมน้ำมันที่นู่นที่นี่ แปรรูปไปแล้ว เมื่อแปรรูปไปแล้วผลกำไรมันตกอยู่กับใครก็ตกอยู่กับกลุ่มทุนตกอยู่กับผู้ถือหุ้นทั้งหลาย ฉะนั้นหลายประเทศในแถบใกล้ๆบ้านเราเนี่ย เขาเลิกแล้วหมดสัญญาเลิกแล้ว ควรจะตั้งบรรษัทเงิน ควรจะตั้งบรรษัทของรัฐบาลเอง นะเป็นบริษัทของรัฐบาลเองเป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลเอง ไม่ต้องให้ใครมามีหุ้นส่วนเพื่อเอากำไรเนี่ยมาชดเชยเวลาที่น้ำมันมันขึ้นราคา ทำไมมาเลเซียเขาทำได้เพราะ เขาไม่แปรรูปครับ เมื่อเขาไม่แปรรูปเขาได้กำไรเขาก็เอากำไรส่วนนั้นมาชดเชยแต่ของเรามันแปรรูปไป น้ำมันที่มีอยู่ในคงคลัง เราก็ไม่ทำกันผมบอกแล้วว่า คุณขึ้นราคาน้ำมันแต่น้ำมันสต็อกเก่าเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่ มันมีอยู่เท่าไหร่ ทำไมไม่ขายในราคาเดิม นะส่วนที่สั่งมาใหม่ ก็จะขึ้นราคาคุณก็ทำไปแต่เวลานี้เขาปล่อยลอยตัว ปล่อยลอยตัวตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ปล่อยลอยตัวในขณะที่ เรายังทุกข์ยาก ปล่อยลอยตัวในขณะที่พี่น้องประชาชนช่วยตัวเองไม่ได้ รัฐบาลก็ต้องกู้อีกกู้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 เหมือนกับศรีลังกาซึ่งเวลานี้หนทางออกของเขาก็คือไปกู้ IMF ครับ กองทุนระหว่างประเทศ ไปกู้ IMF เพื่อเลี้ยงประชาชน22ล้านคน เหมือนกับเราเลี้ยงประชาชนถึงเกือบร่วม40ล้านคน ประชากรไทยมี66ล้าน40ล้านคนเวลานี้กลายเป็นคนจนหมดครับ กลายเป็นคนจนหมดผมถึงบอกว่าเงินหมดคลัง บอกให้รู้ซะ นะเราจะอยู่แบบศรีลังกาหรืออย่างไร เราจะอยู่แบบนั้น ถ้าเราอยู่แบบนั้นวันหนึ่งเราไม่มีเงินตราต่างประเทศ แน่นอนไฟฟ้าอาจจะดับ10ชั่วโมง5ชั่วโมง13ชั่วโมงแบบศรีลังกาเราไม่มีเงินจะตราต่างประเทศจะไปจ่ายค่าน้ำมัน ซื้อน้ำมันเราไม่มีเงินตราต่างประเทศจะซื้อเครื่อง ซื้อยาซื้อเครื่องเวชภัณฑ์หรือ เครื่องมือการแพทย์ ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของประชาชน มันเป็นความทุกข์ของประชาชนเหมือนกับความทุกข์ของชาวศรีลังกา นะ แม่บ้านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยทำมันฝรั่ง3ลูกตอนนี้ทำได้แค่2ลูก นี่คือความทุกข์ของคนที่นั่นครับท่านผู้ชม ความทุกข์ของคนที่นั่น เพราะเศรษฐกิจมันพังยังไงล่ะครับ เศรษฐกิจมันพัง หลายคนที่ อยู่ในบ้านเมืองนี้ ไม่มีความรู้สึกเพราะคุณกินดีอยู่ดี แต่คนที่เขายากจนคนที่เขาปากกัดตีนถีบ เขารู้สึก เขารู้สึก ผมถึงตะโกนบอกหลายครั้งว่า คุณเองจะไม่รู้สึก ว่าเผด็จการนั้นเลวร้าย ตราบเท่าที่คุณยังอยู่ฝ่ายเดียวกับผู้มีอำนาจ คุณไม่รู้สึก แต่ถ้าตราบใดที่คุณอยู่ในซีกประชาธิปไตยว่าเอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่มีอำนาจในการบริหารบ้านเมือง ทำไมเราถึงไม่มีอำนาจในการกำหนดผู้บริหารบ้านเมือง ทำไมเราถึงไม่มีอำนาจในการกำหนด คนที่จะมาเป็นรัฐบาล ไม่มีอำนาจนี่คือประชาธิปไตย หรือไม่ใช่ประชาธิปไตย เอาสะดือกรองดูก็ได้ไม่ใช่สมองกรองดูหรอกครับ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้เล่าด้วยความทุกข์ เล่าด้วยความเห็นใจพี่น้องทั้งหลาย เล่าด้วยความเห็นใจคนที่ทำมาหากินอย่างนั้นโชห่วยอย่างเงี้ย มันดิ้นตายกันทั้งประเทศ เวลานี้กำลังดิ้นตายกันทั้งประเทศ ร้านโชห่วย 20-30% ได้รับการชักชวน จากยักษ์ใหญ่ค้าปลีก ยักษ์ใหญ่ค้าปลีก ที่เปิดร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆเนี่ย นะชักชวนมาร่วมกันเพื่อร่วมลงทุนในเครือข่าย เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการขายสินค้า อาศัยสิทธิ์อะไรทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อ ที่จะอาศัยสิทธิ์ร้านค้าสามารถจะเข้าร่วมโครงการ ใช้จ่ายจากบัตรคนจนจากโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลเขาจัดให้คนไทย นี่คือการซิกแซกคือการพลิกแพลงของเขาในการทำมาหากิน ถามว่ารัฐบาลรู้ไหม รัฐบาลรู้แต่ทำเป็นเอาหูไปนาตาไปได้ ไม่ได้สนใจทั้งที่มันผิดนโยบายว่ารัฐบาลต้องการที่จะให้เงินคนจน ต้องการที่จะให้เงินกับบัตรคนจนต้องการที่จะให้คนละครึ่งนะเฟส4เฟส5ที่จะมาอีกเนี่ยแต่เวลานี้ที่บอกว่าไม่มีตังค์ ว่าขออย่างนี้ได้ไหมจ่ายเสี้ยวหนึ่งได้ไหม เงิน100 บาทประชาชนออกไป75 บาทรัฐบาลออก25 บาท นี่อย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้วครับมันเงินมันหมดแล้วผมถึงบอกว่าเจ๊งบงอ่ะมันเงินหมดคลังไง มันใกล้จะเป็นศรีลังกาไปทุกขณะแล้ว ฉะนั้นการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนในถูกเอารัดเอาเปรียบจากกลุ่มทุนทั้งหลาย ร้านโชห่วยเล็กๆตามหมู่บ้านตายหมด ตายหมดอุ้มคนจนคือปลาใหญ่กินปลาเล็กว่างั้นเถอะ ปลาใหญ่กินปลาเล็กครับท่านผู้ชม ฉะนั้น นรกมันมาแน่ ถ้ารัฐบาลบริหารไม่ดี ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถ้าปล่อยให้ น้ำมันดีเซลหรือน้ำมันทุกชนิดลอยตัว ผมเข้าใจเรื่องนี้พี่น้องชาวไร่ชาวนาพี่น้องเกษตรกรพี่น้องรากหญ้าที่ฟังบุญรวีอยู่ ผมเห็นใจครับ ผมเห็นใจ ผมเห็นใจเมื่อปุ๋ยมันขึ้นราคาคุณก็ขาดทุนตั้งแต่ในมุ้งแล้วอย่างที่ผมบอก มันขาดทุนตั้งแต่ในมุ้งแล้ว ฉะนั้น ข่าวของบ้านเราเนี่ย มันเป็นข่าวที่ต่างชาติเขาก็รู้ หลายประเทศรู้ที่เราผิดพลาดเพราะเราปกครองไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ประชาธิปไตย 100% มันเป็นเพียงระบอบประยุทธ์ที่เสี้ยวเดียวเท่านั้น และที่สำคัญคือ อำนาจประชาชนมันไม่มี ในการที่จะกำหนด ตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการที่จะกำหนดรัฐบาลของประชาชน มันไม่มีครับ เมื่อมันไม่มีเราก็ต้องหวานอมขมกลืนต้องทน และผมยิ่งอ่านข่าวยิ่งฟังอยู่ทุกวันก็ยิ่งช็อกครับ ธนาคารโลกประจานเศรษฐกิจไทยกำลังเจ๊งทั้งระบบ เพราะยอด คนที่อดอยากเนี่ยมันพุ่ง ไปขนาดหนักครับท่านผู้ชม ยอดคนอดอยากเนี่ยมันพุ่งไปขนาดหนัก ครึ่งประเทศเราสัก40 ล้าน 57% เชื่อไหมล่ะครับ คนไทย มีรายได้ต่ำกว่า150 บาทต่อวัน เพิ่มขึ้นอีก 100% ตัวเลขหนี้ประเทศมันสูงทะลุเพดานสูงสุดในรอบ18 ปี รวม13ล้านล้านบาท สูงแตะ 88-90% ของ GDP นี่คือคลังถังแตกครับ คนจนไม่มีจะกิน รัฐบาลกู้มือเติบถึง7ล้านล้าน8ล้านล้าน10ล้านล้าน เพื่อ มาทำอะไร อ้างว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ผมมองว่านี่คือการผลาญงบประมาณ ต่อท่อน้ำเลี้ยงสำหรับพรรคการเมืองต่างๆที่จะสืบทอดอำนาจเพื่อจะเอาอำนาจชิงบัลลังก์ชิงอำนาจกัน โดยไม่ดูดีว่านี่คือความเจ๊งของประเทศ ผมไม่ใช่มานั่งพูดนั่งแช่งหรือว่านั่งพูดให้ท่านได้ใจเสียแต่นี่คือเราเป็นครอบครัวเดียวกันต้องเอาความจริงมาพูดว่านี่มันกำลังเจ๊งทั้งประเทศ ธนาคารโลกหรือ World Bank เนี่ย ได้เปิดเผยตัวเลขทางเศรษฐกิจไทยในสภาวะวิกฤตผู้มีรายได้น้อยคนไม่มีรายได้เนี่ยมันพุ่งไปถึง40ล้านคนนะ คือเรียกว่าเกือบเท่ากับ2ใน3ของประชากรทั้งประเทศ ประชากรทั้งประเทศมี66ล้าน แต่นี่เกือบ40ล้านมันเป็นคนจนแล้วเราจะอยู่กันยังไง จะอยู่กันยังไง อย่าเถียงผม รัฐบาลเตรียมจะแจกบัตรคนจนอีกแล้วในเดือนหน้านี้ เพราะรัฐบาลไม่ใช่ไม่รู้รู้แต่ไม่มีปัญญาหาเงินเข้าประเทศไง เมื่อไม่มีปัญญาหาเงิน มีแต่กู้มีแต่กู้มีแต่กู้ เสร็จแล้วมันเงินคงคลังมันอยู่เท่าไหร่มันอยู่อะไรตรงไหน เราขาดเงินตราต่างประเทศเท่าไหร่ เมื่อถึงวันนั้นมันจะเป็นแบบศรีลังกาที่ผมบอก เป็นแบบศรีลังกา นอกจากปัญหาเหล่านี้แล้วก็คือปัญหาการทุจริตปัญหาการคอร์รัปชันที่ไม่ได้รับการ เอาจริงเอาจัง จนทำให้นักการเมืองหรือกลุ่มทุนทั้งหลายเนี่ย ได้ใจครับ ได้ใจโกงเข้ามาเยอะแยะจนเรียกว่า ไม่ได้เป็นข่าวพวกนี้ ไม่ได้เป็นข่าว แต่ มันเป็นคดีอยู่ในปปช.ปปช.มีคดีเป็นหมื่นคดีนะ เดี๋ยวจับที่นู่นเดี๋ยวจับที่นี่จับคาหนังคาเขาอบต.มา2 วันนี้เห็นไหม อบต.ภาคตะวันออกผู้หญิงนายกอบต.
รีดทรัพย์เขา นี่ก็เห็นกันอยู่ฉะนั้นผมถึงอยากให้สื่อทั้งหลายเนี่ยช่วยกันประโคมความทุกข์ของประชาชนให้รัฐบาลได้เห็น ให้รัฐบาลได้เห็นมันเป็นความทุกข์ร่วมกันที่พี่น้องประชาชนไปดูเถอะครับอดมือกินมือไม่มีกินบางคนไม่มีงานทำกลับบ้านไปปลูกมะเขือปลูกถั่วฝักยาวกินกันเพราะอยู่กรุงเทพอยู่ไม่ได้อยู่เมืองหลวงอยู่ไม่ได้อยู่เมืองใหญ่อยู่ไม่ได้นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน เราจะเป็นแบบศรีลังกาเหรอครับ เราจะเป็นแบบนั้นเหรอครับ ของเราเนี่ย ถ้าเราได้รัฐบาลที่ดีเนี่ยท่านผู้ชม เรากลายเป็นเสือแห่งเอเชียไปแล้ว แต่เวลานี้เรากลายเป็นแมวแห่งเอเชีย ประเทศที่อยู่ข้างเคียงเราเขานำหน้าไปหมดแล้วแต่ก่อนตามหลังเราดิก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 เวียดนามตามหลังเรา เวียดนามตามหลังเราเวลานี้มันแซงโลดไปแล้ว ขนาดกัมพูชาเนี่ย ตามหลังเราเวลานี้มีท่าที ที่จะ แซงประเทศไทยไปแล้ว หรือแม้กระทั่งสปป.ลาวครับท่านผู้ชม นี่คือการบริหารประเทศของรัฐบาลที่ผ่านมานับตั้งแต่ยึดอำนาจมาตั้งแต่ 49 แล้วไม่กี่ปีมาถึงปี 57 ก็ยึดอีก มันไม่ได้ประติดประต่อคนจากประชาชนพี่น้องประชาชนภาคประชาชนไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาบริหารประเทศตามเจตนารมณ์ของ รัฐธรรมนูญตามเจตนารมณ์ของระบอบประชาธิปไตย เอามาคุยให้ฟังวันนี้เพื่อให้ท่านนึกเพื่อให้ท่านเห็น เพื่อให้ท่านรู้ว่าถ้าเรายังปล่อยกันอย่างนี้ถ้าเราไม่คิดกันเอาแต่ดูเอาแต่ฟัง เอาแต่เขาเรียกอะไรล่ะสนใจแต่ข่าวแตงโม พี่น้องจะไม่มีแตงโมแม้แต่ลูกเดียวให้กินกัน ไม่ใช่รังเกียจหรอกครับ แต่สิ่งที่เราควรจะสนใจคือสิทธิเสรีภาพของเรา ควรจะสนใจในความเป็นเจ้าของประเทศของเรา ว่า เราจะเดินกันไปทางไหนในอนาคตต่อไปนี้ นี่ด้วยความเป็นห่วงจากข่าวทะลุไมค์ เลี้ยวมานิดนึงท่านผู้ชม <coughs> แฟนคลับถามมามากมาย ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็พยายามส่ง เบต้าวันไปนะครับมากมายสำหรับท่านที่สั่งซื้อมาเพราะว่า ไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย มันเหมือนเสมือนแพทย์ทางเลือกมันเหมือนกับสิ่งที่ เป็นธรรมชาติไม่มีผลข้างเคียงอะไรต่อร่างกายมีแต่ผลดีที่ทำให้ สุขภาพของเราดีรับประทานไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานนอกจากนั้นที่สำคัญก็คือมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดครับ มันฆ่าทิ้งหมดนี่เป็นไปตามธรรมชาติ ของเบต้ากลูแคนซึ่งผลการวิจัยหลายมหาลัยยืนยันชัดเจนแล้ว ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติที่มีประโยชน์ ฉะนั้นหลายท่านเข้าใจหลายท่านเป็นสมาชิกหลายท่านสั่งซื้อ เพราะมีผลการวิจัยของมหาลัยอย่างเช่นฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์มหาลัยในยุโรปมหาลัยในออสเตรเลียมากมายผลการวิจัยถึง 20-30 รายงานผลข้างเคียงไม่มีแม้แต่รายงานเดียว และ ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ยังมีโปรโมชั่นพิเศษมีโปรพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดเหมือนเดิม ท่านพอไหว ท่านพอจะดูแลครอบครัวได้ก็เชิญครับ นะเปิดขายทุกวันนะครับเบอร์โทรศัพท์หน้าจอผมทั้ง2เบอร์ add ไลน์เข้ามาครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้มีข่าวเด็ดๆมีเรื่องลึกๆลับๆจะมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังต่อ นะแล้วพรุ่งนี้พบกันครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม